โอ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาปฏิบัตินวดจัดกระดูกข้ออกเอวในท่านั่งนะคะเดี๋ยวเหยียบก้นไปด้านหน้านิดนึง เหยียบก้นด้านหน้านิดนึงให้หมอสามารถที่จะยืนข้างบนยืนเข่าได้นะคะ เนาะอันดับแรกนะคะเราจะต้องมาเช็คกำลังแขนกันก่อนโดยการยกแขนขึ้น ท่าอะไรคะแบบนี้ไก่ย่างถูกเผา นะยกแขนขึ้นเราจะกดทีละข้างให้เพื่อนออกแรงสู้นะคะทีละข้างนะกดแขนขวาเพื่อนค่ะแขนขวาออกแรงสู้นะคะกดลงไป กดได้ไหมกดออกแรงสู้ แขนซ้ายค่ะแขนซ้ายแขนซ้ายออกแรงสู้กดลงไป จับความรู้สึกมีแรงแค่ไหนนะนี้ยังไม่ทำนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกระดูกคอในท่านั่งนะคะ ทุกคนชันเข่าซ้ายขึ้นมา ข้างซ้ายนะคะเข่าข้างซ้ายโดยให้ หน้าขาข้างขวานะคะยืนชิดแผ่นหลังข้างขวาของเพื่อนค่ะ ขาขวายืนชิดแผ่นหลังขวาไว้นะคะส่วนมือซ้ายค่ะมือซ้ายหมอทำมือเป็น ยกมาเป็นตัว L แบบนี้นะคะเตรียมวางไว้ที่ท้ายทอยค่ะเตรียมยกนะคะ ส่วน มือข้างขวาแขนขวาหมอปลายค่ะ พับศอกด้านในอยู่ที่ปลายคางเพื่อนค่ะ เอาที่ปลายคางนะคะดูดีๆไม่เอาลูกกระเดือกที่คอไม่ได้นะคะเอาปลายคางแต่ไว้เป็นคางจากนั้นโอบศีรษะของเพื่อนแนบ หน้าอกด้านขวานะคะ แนบแผ่นอกด้านขวาเลยนะ ชิดแล้วนะคะจากนั้นเราทำการยืดหมุนยกขึ้นแล้วยืดออกไปด้านขวาให้ถึงจุดตึง ยก ดูจังหวะหน่อยสังเกตถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วเราค่อยบิดซ้ำนะคะเวลายืดขึ้นให้เฉียงขึ้น4 องศานะ ถึงจุดตึงแล้วก็บิดซ้ำอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนก็ได้อย่างนี้ยืดขึ้น บิดซ้ำนะคะ ไปเลยยืดแล้วหมุนบิดไป ได้ไหม ยืดให้ถึงจุดตึงบิดซ้ำนะคะ นี่เราทำข้างนี้ เราก็เช็คกำลังแขนข้างซ้ายค่ะ นะคะยกแขนซ้ายขึ้นมาออกแรงสู้กดเข้าไป เป็นไงคะข้างขวายังไม่ทำออกแรงสู้ ฮึบ ไม่มีแรง ได้ไหมเปลี่ยนข้างคราวนี้ชันเข่าขวาขึ้นหมอชันเข่าขวาขึ้นนะคะ มีเหงื่อเช็ดนิดนึง เอาพับศอกด้านในวางไว้ที่ปลายคางนะคะมือขวาทำมือเป็น ตัว L อย่างนี้นะคะโอบไปที่ท้ายทอยนะคะ เตรียมยกนะคะมือซ้ายนี้โอบศีรษะของเพื่อนชิดหน้าอกเลย ใครเป็นผู้ชายก็เอาหมอนกั้นไว้นิดนึงนะคะ ถ้าคู่เราเป็นผู้ชายเอาหมอนกั้นได้ คราวนี้จากนั้นเรายืดไปด้านซ้ายเฉียงขึ้น45 องศาหน่อยนะคะจับยกขึ้น หันไปด้านซ้าย ถึงจุดตึง บิดไปเลยนะคะ
อันนี้ ตูดยกขึ้นหน่อยดิ
หาจังหวะเพื่อนไม่เกรงแล้วค่อยทำนะท่านี้ ยกขึ้นหันซ้ายอืบยกนะคะแค่นี้เอง
ได้ไม่ลั่นไม่เป็นไรหรอก เพราะมันลั่นไปหลายรอบแล้ว
เราทำแล้วเช็คกำลังแขนค่ะหมุนซ้ายเช็คกำลังแขนข้างขวานะคะ ยกแขนขวาขึ้นมา ออกแรงสู้กดลงไป ยกแบบนี้เวลาเช็คกำลังแขนแบบนี้ แค่นี้นะคะ โอเค จัดคอในท่าบาร์เบอร์เวลาเราทำให้เลือกท่าใดท่าหนึ่งนะคะ นะถ้าคนไข้เป็นผู้ชายหมอเป็นผู้หญิงให้เราเลือกทำท่าบาร์เบอร์ในท่านั่ง อันดับแรกนะคะ มือซ้ายหมอนะคะ แขนวางไว้ที่หัวไหล่ปลายมือ โอบไปที่ปลายคางนะ นิ้วโป้งอย่าเอาไปปิดปากเพื่อนหรือไปจิ้มจมูกอันนั้นไม่ได้นะเก็บนิ้วดีๆนะคะมือขวาวางไว้ที่ท้ายทอยขึ้นมาเหนือหลังใบหูนิดนึงนะคะจังหวะแรกให้เพื่อนก้มหน้าลงค่ะ ก้มหน้าลงแล้วหันหน้าไปด้านซ้าย นะจับโยกโยกถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ บิดนะคะจังหวะ สปริงแบบสปริงนิดนึง โยกโยกดูเพื่อนไม่เกร็งถึงจุดตึงแล้วปิดซ้ำนะคะ ไปยังใครยังไม่ไปไปเลย ยืดยืดยืดดูเพื่อนไม่เกร็งบิดซ้ำนะคะ ถึงจุดตึงแล้วค่อยทำนะคะเปลี่ยนข้างคราวนี้มือขวาค่ะหงายมือท้องแขนวางที่หัวไหล่ โอไปที่ปลายคาง มือซ้ายจับท้ายทอยค่ะก้มหน้าลง หันหน้าเพื่อนไปด้านขวา จับโยกโยกเพื่อนไม่เกรงแล้วเราก็ บิดค่ะ ดูดีๆอย่าไปปิดปากเพื่อนนะคะปิดจมูกยิ่งไม่ได้เลยนะเอาปลายคางนะคะเอาแค่ปลายคาง ก้มท่านี้ห้ามแบบไม่ก้มนะ ท่านี้ถ้าไม่ก้มนี่เขาเรียนไว้เพื่ออะไรคะเพื่อฆ่าเพราะฉะนั้นเราเรียนเพื่อช่วยคนเราต้องก้มก้มแล้วก็หันหน้าไปด้านขวา โยกโยกดูเพื่อนไม่เกรงแล้วก็บิดตามนิดนึงนะคะ ได้ไหมง่ายมาก โอเคเปลี่ยนท่าใหม่อีกท่าหนึ่งเราจะเป็นการปรับกระดูกคอใน ปรับข้อ T1 นะคะ นะเราจะใช้มือซ้ายวางไว้ที่หัวไหล่ ไม่ต้องชิดฐานคอนะคะ ตรงหัวไหล่นิดนึงโดยให้นิ้วโป้งอยู่ตรงกับ T1 นะคะนิ้วชี้อยู่ตรงไหปลาร้านะคะส่วนมือขวา วางไว้ที่กกหูนะคะทำมือเป็นรูปถ้วยหน่อยนะคะโป่งๆนะ ปลายมือกางออกไปนะคะ จับยืดเวลาที่เราจะดันนะคะให้เราส่งน้ำหนักดันเข้าหากัน น้ำหนักเท่าๆกันดันให้ถึงจุดตึงแล้วก็ ค่อยใส่หัวไปนะเป็นท่าใส่หัวไปหรือปรับทีหนึ่งนะคะ ทุกคนได้แล้วจับยืดลองยืดดูถ้าเพื่อนไม่เกร็ง พอตึงแล้วปุ๊บ ใส่หัวไป ไปยัง ไม่ไปอ่ะไปก็ แค่นี้นะคะบางครั้งเราเจอคนไข้ เอ็นคอไปปุ๊บคอพับไปเลย มันคือกล้ามเนื้อเขายืดหยุ่นดีอาจจะทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าสามารถถึงจุดตึงได้แล้วก็ ไปเลยเปลี่ยนข้าง คราวนี้ใช้มือขวาอยู่หัวไหล่ค่ะ เหมือนเดิมนิ้วโป้งตรงทีหนึ่งนะคะ มือขวา อยู่ที่กกหูนะคะ กางนิ้วออกมานะคะทำมือโป่งๆหน่อยไม่ปิดรูหูนะคะ หมอท่านี้คนไข้ต้องนั่งหลังตรงทีดีนะคะหลังตรงๆหน่อยเวลาที่จะดันเข้า หมอกางข้อศอกออก อย่าลืมกางข้อศอกออกมันจะมีแรงในการผลักลงนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วจับยืดยืดดันเข้าหากันน้ำหนักเท่ากันเพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ ใส่หัวไปค่ะ โอเคนะคะ ดีต่อไปเราทำกล้ามเนื้อหลังกันบ้างเอาขาขึ้นไป บนเตียงเลยค่ะหันหน้า
ทางโน้น
ไปด้านไหนดี
ทางนี้หันหน้าเข้ามาเลยทางนี้หันหน้า
โอเคไปทางเดียวกัน หมอยืนขึ้นเลยหมอยืนคราวนี้ให้ยืนตะแคง ด้านข้างตะเข็บกางเกงนะคะขาหมอชิดแผ่นหลังตรงแนวกระดูกสันหลังเลยนะคะให้เพื่อนยกมือขึ้นยืดขาตรงไปนะคะ ยกมือขึ้นมาเราจะทำการยืดคลายกล้ามเนื้อหลังก่อน พร้อมแล้วอ้าวยืดครั้งที่หนึ่ง อ่ะยืด ครั้งที่สอง ยืดครั้งที่สาม พร้อมแล้วเราจะมาปรับกระดูกช่วงหลังนะคะในท่าเป็ดนะคะอันดับแรกหมอ ยืนให้ปลายเท้าหันเข้าหากันส้นเท้ากางออกนะคะท่าเป็ดต้องยืนแบบนี้พอย่อขาลงไปปุ๊บเข่าจะชิดกันพอดีตรงที่12นะคะส่วนแขนนะคะแขนเพื่อนแขนซ้ายอยู่บนแขนขวาอยู่ล่าง สลับกันนะคะถ้ากลิ้งมันแขนขวาอยู่บนใช่ไหมแต่อันนี้แขนซ้ายอยู่บน แขนขวาอยู่ล่างโดยให้จับที่แขนท่อนล่างไม่ใช่จับข้อมือนะคะดูดีๆดูดีๆไม่ใช่ข้อมือนะคะจับที่แขนนะคะ เนาะ ท่านี้ต้องบอกให้เพื่อนอ้าปากด้วย แขนหมออยู่ตรงกับเข่านะคะเข่าอยู่ตรงไหนแขนอยู่ตรงนั้น ดูสิ จังหวะแรกอยู่ที่12ก่อนนะคะเข่าอยู่ที่12ส่วนแขนก็อยู่ระดับเดียวกับที่12ระดับเดียวกันไหมจากนั้นเอนตัวมาด้านหลัง แล้วออกแรงดึงที่แขน เข่าเลื่อนขึ้นมือก็เลื่อนขึ้นตามดึงไม้ตึงออกแรงแขน อาปากไว้อาปากไว้ขึ้นไป เวลาลงไปก้นหมอต่ำลงเรื่อยๆนะคะเริ่มใหม่ก็จากทีสอง เข่าสูงก้นต่ำ อย่า ก้นไม่แบบอย่างนี้นะคะแล้วก็ห้ามเอาเข่าแทงอย่างนี้ไม่ได้ ห้ามเอาเข่าแทง มือดึง เข่าสูงขึ้นเอาแขนดึง ประมาณนี้นะคะ ดึงให้ถึงจุดตึงแล้วก็ออกแรงดึงที่แขน ทำให้ดูหลายรอบ ได้ไหมคะพอเข้าใจนะคะ ผ่าน เมื่อกี้เราปรับประมาณช่วงอกลงมาถึง T12 ประมาณ T8 เนาะแต่นี่เราปรับช่วงอกกันต่อ ต่อไปประสานมือท้ายทอยค่ะ ประสานมือท้ายทอยไว้หมอนั่งคุกเข่าลงข้างหลังนะคะ สอดแขนจากข้างล่างขึ้นมาให้ประกบกันที่ฝ่ามือที่เพื่อนประสานไว้นะคะประกบไว้ที่ฝ่ามือที่เพื่อนประสานไว้ หมอนะคะแขนหมอแนบชิดรักแร้เพื่อนให้มากที่สุด ชิดรักแร้ให้มากที่สุดหน้าอกหมอชิดตัวเพื่อนเลย หายใจเข้า หายใจออกคนไข้นะคะหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออกยกขึ้น ช่วงจังหวะหายใจออกยกขึ้นนะคะ ประมาณนี้ถ้าคนไข้ตัวใหญ่กว่าหมอเยอะไม่ต้องไปยกนะคะ เดี๋ยวหมอเดี้ยง หรือจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะคะประสานมือท้ายทอย ประสานมือท้ายทอยนะคะคราวนี้เราก็เอาเข่าข้างซ้ายลงไป เข่าซ้ายลงจากเตียงนะคะ คราวนี้หมอสอดแขนจากข้างบน สอดแขนจากข้างบนให้คนไข้นอนทับหน้าขาเราไปเลย กระดูกสันหลังตรงกับหน้าขาพอดีนะคะ ถอยเข่าออกมา ถอยเข่าออกมาวางแค่ช่วงอกนะคะ ให้เข่ายังไม่ออกมาถอยมาหน่อย จากนั้น มือนะคะ โอบไปที่ใต้ปีกสะบักห้ามจับตรงนี้ไม่ได้ โอบไปใต้ปีกสะบักนะคะ จากนั้น หายใจเข้า หายใจออกเปิดหน้าอกขึ้น เปิดหน้าอกสังเกตหมองอข้อศอก
มือสอดเข้า
เปิดหน้าอกขึ้นมางอข้อศอกค้างไว้ ออกแรงยกก้นหมอกระแทกลง แค่นี้ ประมาณนี้ ได้ไหมจังหวะนี้อย่าลืมเปิดหน้าอกเพื่อนขึ้นมาก่อน แล้วค่อยกระแทกลงนะคะ โอเคง่ายง่ายง่ายไม่ง่าย
ง่าย
ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียว <laughs> ที่เหลือยากหมดโอ้ เดี๋ยวไม่มีกำลังใจต่อไปเลยนั่งขัดสมาธิค่ะ นั่งขัดสมาธิต่อเลย เพื่อนเป็นโทนท่านี้เราจะทำท่าหงเฟยหงนะคะ ทีนี้เราจับแขนพระอาจารย์คะเมื่อกี้สอนนี้เหรอคะ โอเคแขนซ้าย เพื่อนอยู่ข้างๆลำตัวนะคะมือขวาเพื่อนจับหัวไหล่ซ้าย แขนด้านซ้ายห้อยไว้ข้างๆนะคะส่วนหมอสอดแขนจับไว้ที่หัวไหล่ ตรงแขนนะคะตรงแขนแขนซ้ายฝ่ามือซ้ายเพื่อนนี่ประคองนะคะ มือขวาเตรียมผลัก ส่วนขาขวาหมอก้าวมาด้านหน้า ล็อกไว้ <laughs> เข่าซ้ายมายืนด้านข้างเตียงหน่อย ข้างๆเตียงฝั่งด้านขวานิดหนึ่ง เห็นไหมถ้าเตรียมได้ไหมคะมือขวาเตรียมผลักนะคะมือขวาเตรียมผลักหัวไหล่ด้านหลังมือซ้ายสอดใต้รักแร้ เตรียมผลักได้ไหมเอายังไม่ถูกยังไม่ถูกแล้วเตียงที่สองด้านนู้นพี่หมอรถ เตรียมผลักนะคะเอาท่าให้ถูกก่อน ยังไม่ถูก โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราก็หมุนเป็นวงกลม หาจังหวะ เพื่อนไม่เกร็ง ไปหมุนไปตามจังหวะเพลงนะคะ สี่ เพื่อนไม่เกรงเราก็หมุนเลยไปปึ๊บ แบบนี้นะคะ เวลาหมุนนะคะพวกเรา หมุนให้ก้นมาทับขาด้วย ไปให้ถูกนะคะ แขนผลักแขนขวาผลักก้นมาทับขาด้วยนะคะเพื่อนจะได้ไม่ตกเตียงนะคะ เข้าใจไหม แค่นี้นะคะ สลับข้าง สลับข้าง สลับข้างค่ะมือซ้ายจับหัวไหล่ขวา ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า ถ้าเตรียมยังไงมือขวาสอดใต้รักแร้มือซ้ายเตรียมผลัก มือขวา เพลงแรกเลยยังไม่ได้ยังไม่ถูกเอาแขนยังไม่ถูกแขนยังไม่ถูก ได้แล้ว โอ้โหหุ่นลำบากน่าดูเลย เมื่อได้แล้วเราก็ ได้ยินเสียงเพลงไหมของเฟล หมุนไปตามจังหวะเพลง เพื่อนไม่เกรงแล้วเราก็ไปเลยปึ๊บ อย่าลืมก้นมาทับด้วย แขนไปขาไปค่ะแค่นี้ ได้นะคะ เสร็จแล้วก้มลง ยืดแขนไปด้านหน้าก้มลงทำมือเป็นลูกถ้วยโป่งๆหน่อยแล้วก็ตบลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทิ้งพิษออกไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะสลับคู่ต่อเลย
ฝนตกแล้ว ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
ทำได้เลย จำได้จำได้ ตอนนี้คนคอร์สอเมริกาเนี่ยมีประมาณ4 คนรหัสชีวิต4 คนนวด4 คนยังไม่รู้จะมาแบบว่าดำน้ำมาอีกกี่คนไม่ทราบนะ ถ้ามันน้อยไปเนี่ยจะมาแต่ตั้งใจว่าจะเปิดให้อันสุดนะแต่น่าจะอยู่ราวๆ24นะ ใช่ใช่20 กว่าคนนะแต่คิดว่าทั้งเด็กเก่าเด็กใหม่อะไรด้วยนะ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละแต่คนสมัครไว้มันไม่ได้โอนตังค์นั่นเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งชิวๆไว้ก่อน นั่งสวยๆชิวๆไว้ก่อน
ใช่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  มันแพงก็ไม่แพงถูกก็ไม่ถูกนี่แหละ
มีเข้าห้องน้ำกันอยู่ใช่ไหมครับ
มันเลยก็